สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก่อนที่ตัวเองจะกลับไทยนะคะ คุณลุงก็ได้พามาเที่ยวแถวนอกเมืองนะคะ ก็ตัวเองจะได้พาเพื่อนๆมาเดินป่าแล้วก็ส่องเห็ดกันนะคะ คลิปนี้ก็ตัวเองเป็นคนชอบมากๆเลยค่ะแถวนอกเมือง เพราะว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ ก็มารับชมกันเลยนะคะเพื่อนๆ
วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินขึ้นเขา ตอนที่ว่ามีหิมะเขาก็เล่นสกีกันนะคะ ตรงนี้ วันนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว มาสูดบรรยากาศ บริสุทธิ์นะ ต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้เขากำลังจัดเตรียมสถานที่เวลาคนมาเล่นสกีเวลาหน้าหิมะนะคะ หน้าฤดูหนาว เพราะว่าอันนี้ปลายฤดูร้อนแล้วค่ะ ใกล้จะ อันนี้เริ่มหน้าหนาวแล้ว เดินขึ้นมาแล้วก็พักเหนื่อย <laughs> วิวสวยมากๆเลยค่ะมุมนี้ มีดวงอาทิตย์ เอ้ย มีแสงอาทิตย์ตรงนั้น วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม กลัวฝนตกค่ะ ลงก่อนไม่ไหว กลัวฝนตก กลัวหนาวค่ะเพื่อนๆ ตอนลงก็สบายหน่อย ตอนขึ้นเหนื่อย โน่น ลงไปตรงนู้นแล้ว อันนี้รถตัดหญ้าสมัยก่อนนะคะ ก็เน็ตเกล่งมาเราเลย เต็มขึ้นต้นมา งามนัก โอ้ยตากินจะเลย ช่วยเร็วช่วยเร็วเฮ็ด เฮ้ยหน้าตาแปลกจัง มาตรงเฮ็ดกันพี่น้องเอ้ย มาตรงเฮ็ดกันแล้ว กินไม่ได้นะ โอ้ อันนี้ เห็ด น่าจะเห็ดมันปู นี่
ตัวเองไม่ได้มีความรู้เรื่องเห็ดนะคะ เพื่อนๆเลยแค่เก็บแล้วก็ ตั้งไว้ให้มีเชื้อเผื่อว่าปีหน้ามาเที่ยวอีกจะได้รู้ว่า ตัวเองโยนไว้นะคะ ที่ว่าดอกสีเหลืองๆนะคะเผื่อว่าปีหน้าจะได้หอกเยอะๆจะได้มาเก็บบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะดูแลสุขภาพกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ